สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนค่ะวันนี้ Noopran Papuan นะคะ ก็จะพาเดินทางกันอีกแล้วนะคะ ทริปนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ประเทศที่พูดถึงนั้นก็คือประเทศพม่าหรือเมียนมานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในประเทศพม่าตอนนี้นะคะ อาจจะไม่แน่นอนในทางการเมืองนะคะ แต่ก็ยังเที่ยวได้นะคะ เราสามารถที่จะเที่ยวในเมืองย่างกุ้ง พุกาม มันดาเลย์ได้นะคะ ถือว่ายังมีความปลอดภัยอยู่นะคะ ในการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราก็เลือกสายการบิน เอ็ม เอ ไอ นะคะ เมียนมา Airways International ค่ะ ก็เป็นสายการบินของประเทศพม่านะคะ ก็อยากจะลองดูนะคะว่าการบริการของเขาเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับเรานะ ถ้าให้เราเลือกนะ เราขอเลือกเป็น Air Asia ดีกว่าค่ะ หลังจากที่ขึ้นเครื่องมาไม่นานนะคะ แอร์ก็นำผ้าเย็นนะคะ มาแจกให้กับผู้โดยสารทุกคนนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ว่าขึ้นเครื่องมาแล้วแบบว่าได้ผ้าเย็นแบบนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีอาหารให้เราหนึ่งมื้อเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมปังนะคะ มีสองแบบพร้อมกับน้ำดื่มให้กับเราค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าประเทศพม่านะคะ ก็จะต้องกรอกแบบนี้สองใบนะคะ คือใบตมหนึ่งใบ แล้วก็ใบสอบถามเรื่องโควิดอีกหนึ่งใบนะคะ หลังจากเดินทางมาหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาทีนะคะ เราก็มาถึงสนามบินที่ย่างกุ้งกันแล้วค่ะ
มิงกะลาบา
การเดินทางในพม่าครั้งนี้นะคะ เราก็ได้จ้างไกด์นะคะ เราอะดูจากกลุ่มเที่ยวพม่าด้วยตัวเองนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ซึ่งไกด์คนนี้นะคะก็คือน้องโซนะคะ เดี๋ยวน้องโซก็จะพาเราเดินทางตลอดการเดินทางในครั้งนี้กันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสนามบินย่างกุ้งกันแล้วนะคะ อากาศนี้แบบว่าขมุกขมัวมากเลยนะคะ แบบว่าเหมือนฝนจะตกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าการเดินทางท่องเที่ยวในวันแรกของเมืองย่างกุ้งแห่งนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรคะ ตอนนี้เราก็รอคนพี่ไกด์นะคะ มารับเรานะคะ เขาไปเอารถอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันนี้นะคะ รอติดตามกันนะคะ
เราก็ได้ขึ้นรถน้องโซกันมาแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ เราเดินทางกันมาสองคนนะคะ ก็สบายกันไปใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางนะคะ ไปกินข้าวมื้อแรกที่พม่ากันก่อนนะคะ
อ๋ อ๋อ
หลังจากที่นั่งรถกันมาไม่นานนะคะ
อาจ้ะ
ก็มาถึงร้านอาหารกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะไกด์ก็ได้นำทางเรามายังร้านอาหารค่ะซึ่งดูภายนอกเนี่ยนะคะเหมือนแบบว่าเป็นร้านแบบว่าไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแต่พอเข้ามาด้านในแล้วก็ร้านใหญ่มากๆแล้วก็คนเยอะมากด้วยค่ะ
อาจ้ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารมื้อแรกที่พม่านะคะก็จะเป็นข้าวแกงเหมือนบ้านเรานะคะแต่มองไปเนี่ยไม่เห็นผักเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทเนื้อนะคะแล้วก็จะน้ำมันเยิ้มๆนะคะ
แนะนำอะไร อ๋ออันนี้อร่อย
ที่นี่ก็จะเป็นลักษณะอาหารประจำของพม่าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเราจะกินที่เนี่ยอร่อยไหมนะคะ ที่ร้านอาหารนะคะก็จะมีชุดชานะคะให้เรานะคะนี่ก็ไกด์ก็จะรินชาให้เราสองคนกันนะคะ ตอนนี้นะคะข้าวก็มาถึงแล้วค่ะ
อืม
ส่วนน้ำพริกข้างหน้าที่เห็นก็คล้ายๆแบบบ้านเรานะคะชุดนี้นะคะคือเขาแถมให้เราฟรีนะคะ เราก็หิวนะคะจนลืมที่จะถ่ายรูปกับข้าวที่เราสั่งมานะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
มันจะออกเค็มเนาะ กับข้าวที่นี่นะคะมันจะออกรสชาติเค็มนะคะ มันจะเค็มนำ <laughs> ถ้าให้ดีเราก็กินคู่กับผักเนี่ยค่ะเขาจะมีแถมให้นะเป็นผักน้ำพริกกะปินะคะก็จะช่วยตัดเค็มได้ด้วยนะ ที่นี่มันจะช้ากว่าที่ไทย ชั่วโมงอ๋อ นี่เขากินผักขะแยงด้วย
อาหารร้านนี้นะคะก็เป็นร้านแรกนะคะแล้วก็มื้อแรกของอาหารพม่าที่นี่นะคะ ถ้าถามว่าถูกใจและอร่อยไหมก็ยังไม่ถูกใจนะคะด้วยความรสชาติอาจจะเค็มนำนะคะแต่นี่ก็อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของอาหารพม่าก็ได้นะคะ
ไกด์พาเรามาซื้อซิมนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อซิมก่อนนะคะ คือไม่ต้องซื้อถ้ามีไกด์ไม่ต้องซื้อมาจากสนามบินนะคะเดี๋ยวไกด์จะพามาซื้อให้ค่ะทั้งซื้อซิมแล้วก็แลกเงินด้วยนะคะจะได้เรทที่ดีกว่านะ ต้องซื้ออีแตะแล้ว ฮะ ซื้ออีแตะแล้วมั้ง อืม ซื้อซิมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด สองหมื่นจาร์ดนะคะ นี่ฝนตกแล้วนะคะ มาวันแรกก็ฉลองน้ำฝนกันเลยจ้า
หลังจากที่ซื้อซิมเสร็จนะคะ ออกมาฝนก็ตกแบบนี้เลยนะคะ พม่าวันแรกของฉัน
นี่นะคะ เดี๋ยวไกด์จะพามาแลกเงินที่จังชั่นซิตี้กันนะคะ ฝนก็มามืดตึ๊บเลยนะคะ
ห้างจังชั่นซิตี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้นะคะของที่นี่นะคะ ก่อนที่จะเข้านะคะ เขาก็มีการตรวจกระเป๋านะคะ แล้วก็สแกนด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่จะมาแลกเงินที่จังชั่นซิตี้นะคะ ก็เดินขึ้นไปที่ชั้นสามได้เลยค่ะ
มาถึงจุดแลกเงินแล้วนะคะ City Exchange ค่ะ
วันนี้ได้เลขเก้าสิบเก้าเลยครับ
โอ้
มาได้เก้าสิบเก้า
ร้อยหนึ่งเลย
กว่านะครับ
ร้อยหนึ่ง
นะ
วันนี้นะคะที่เรามานะคะก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ และด้านล่างนะคะก็จะมีบูธอาหารด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาซื้อไอ้นี่กินกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าที่พม่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นลักษณะยำนะคะ เพราะว่ามีเครื่องหลายอย่างด้วยกันนะคะ เมียนมาเซ เนี่ยเมียนมาเซ
อ้าว
หมู
More traditional
<laughs> It's difficult.
เราก็ได้ถามเขาไปนะคะว่าอาหารชนิดนี้นะคะภาษาพม่าเรียกว่าอะไรนะคะ บอกเลยนะคะว่าชื่อมันเรียกยากมากๆเลยนะคะ ภาษาพม่านี่พูดยากนะ ถ้าเทียบกับภาษาเขมรหรือภาษาเวียดนามอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อยำอันนี้ไปกินนะคะ เขาก็จะยำแบบนี้นะคะเครื่องใส่เครื่องหลากหลายมากมายนะคะ ก็ไม่รู้รสชาติของอาหารชนิดนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่ใส่เครื่องยำเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะคะ ซึ่งดูแล้วก็หลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ และหลังจากที่ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะทำการยำด้วยการขยำแบบนี้นะคะ ถ้วยหนึ่งนะคะก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย จาร์ดนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า บาทนั่นเองค่ะ
นี่นะคะเราก็จะมาซื้อเบเกอรี่ที่ Junction City กันนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ
คิดว่า
เดี๋ยวดูก่อนว่าไหนน่ากิน ขนมปังเยอะมากๆนะคะที่นี่
หลังจากที่ได้แลกเงินที่ Junction City ซื้อของกันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินทางไปยัง เจดีย์โบตาทาวน์นะคะ ซ้ายมือที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็น เจดีย์ซูเลนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าวงเวียนนะคะ ที่นี่นะคะในเมืองย่างกุ้งนะคะ ก็จะไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์สักคันเลยนะคะ เพราะไกด์บอกว่าที่เนี่ยเขาห้ามขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งการห้ามขี่มอเตอร์ไซค์ที่เนี่ยเป็นระยะเวลานานถึง ยี่สิบห้า ปีด้วยกันนะคะ ถือว่ายาวนานมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยจะไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ในย่างกุ้งเลยนะคะ จะเห็นแค่รถยนต์แล้วก็รถจักรยานค่ะ
อืม
เดินทางมาไม่นานนะคะ ก็จะถึง เจดีย์โบตาทาวน์นะคะ ก่อนเข้านะคะ เราจะต้องเสียค่าเข้าคนละ หนึ่งหมื่น จาร์ดนะคะ แล้วเขาก็จะให้เขียนชื่อจำนวนคนนะคะ พร้อมกับว่ามาจากชาติไหนนะคะ ที่นี่นะคะ คนไทยน่าจะมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนค่อนข้างที่จะพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะเราก็มาที่เทพทันใจนี่นะคะ ก็เป็นที่แรกนะคะที่ไกด์ได้พามานะคะ ซึ่งชาวไทยส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่นะคะ เทพทันใจมาขอพรกันนะคะ
นายนมบูโชคดีเลยครับ
เราก็เดินมาไม่นานนะคะ
อ๋อ
ก็ถึงเทพทันใจกันแล้วนะคะ
ใช่ไหม
ก็จะมีเนี่ยนะคะ เขาก็จะเชื้อเชิญให้เราเนี่ยนะคะ เช่าชุดไปเปลี่ยนให้เทพทันใจนะคะ คือที่นี่น่าจะคนไทยมาเยอะนะคะ เพราะว่าเขาพูดไทยชัดมากๆเลยนะคะ
เอาไม่เป็นไรแค่ขอพรอย่างเดียวพอ
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้เช่านะ เดี๋ยวเราไปขอพรกันค่ะ
จ้า ค่ะได้
พอชิก็ไปต่อคิวนะ
อ๋อไปต่อแถวได้เลย
มาตรงนี้นะคะ โซก็บอกว่าให้นำเงินสองใบนะคะ คนละสองใบนะคะ แล้วก็โซก็จะพับให้แบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าสอนวิธีให้เราทำแบบไหนนะคะ ก็คือให้ไว้ที่นี่หนึ่งใบ แล้วก็นำกลับไปบ้านหนึ่งใบนะคะ
อ๋อโอเคพี่ ไปต่อนะครับขอบคุณที่ใบนะครับ อันนี้สองใบนะครับ
อือหือ
ที่ที่แผ่นใจนะครับใส่ในมือที่แผ่นใจนะครับ
อ่าใส่ในมืออย่างนี้
แล้วก็ช่วงหน้าผาพอได้ทั้ง
อ่า
ข้อเดียวนะครับข้อเดียวเสร็จแล้วก็อันนี้ออกดึงออกนะครับ
ขอข้อเดียว จ้ะ
อันนี้ทำโมนะครับ
อ่า
แล้วก็พี่เห็นไม้เท้าใช่ไหมครับไม้เท้านี่นี่มีไม้เท้าด้วยนะที่ปัญญามีไม้เท้าด้วยนี่มีไม้เท้าอ๋อนี่ไปแล้ว
การขอพรกับเทพทันใจนะคะ
โอ้เจ้าอย่างนี้เอาเลย
ก็ขอเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้ขอตรงที่นิ้วชี้และก็ที่ไม้เท้าด้วยนะคะ
แล้วก็ตีละ
แต่เราลืมค่ะ
เดี๋ยวเรา ไกด์บอกว่าให้เรามาตีระฆังก่อนนะคะ กี่ทีอ่ะ
สามทีนะครับพระภูพระนาพระ
โอเค ตีไหม <laughs> จ้า นี่ขายของเก่งมากเลยนะเนี่ย
หลังจากที่ไหว้ขอพรจากเทพทันใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินมาด้านนอกนะคะ น้องโซนะคะก็จะพาเราไปสถานที่อีกที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะมากราบไหว้สักการะกัน อ่า ผู้คนนะคะก็จะมาสวดมนต์เยอะมากๆเลยนะคะ ที่แห่งนี้ที่เราเห็นนะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะน้องโซนะคะก็
จ้ะ
แล้วก็
อธิบายรูปภาพต่างๆที่
เข้าอ่ะเกกาพระพุทธภาพเลยครับ
อยู่ภายด้านในนะคะแล้วก็
เกกาพระพุทธภาพพระพุทธ
อ๋อ
มีคำบรรยายด้านล่างนะคะ
ภาพก็ให้ ให้ขอเกษาแปด
ซึ่งน้องโซก็อธิบาย
อ่า
เส้น
เรื่องราวความเป็นมา
อืม
อ่า
ของเจดีย์โบตาทาวน์แห่งนี้
เกษาแปดเส้นจะสร้าง
อืม
ให้เราฟังกัน
เจดีย์นะครับ
อืม อืมอืม
นะคะ
อืมแล้วก็สองเส้นก็คอพญานาคเลยเอ่อคอพระเจ้าเลยครับพระเจ้าก็ขอสองเส้นเลยครับเกษาสองเส้นอันนี้นะครับเกษาสองเส้นก็มีเหลือแค่หกเส้นนะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นพญานาคนะครับพญานาคก็ขโมยขอขโมยไปสองเส้นเลยครับมีเหลือแค่สี่เส้นนะ
อ่า อ่า อ่า
อ่าอันนี้เป็นแม่นางยังกูนะครับ
อืม
เขาสองคนเอามาเกษาแม่นางยังกูเลยครับ
น้องโซก็อาจจะพูดไทยไม่
อืม
มาจากเรือเลย
ได้ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็ทำให้เราได้รู้เรื่องราว
ทีนี้เชโบตะทองนะครับเพราะว่าโบแปลว่าพระเจ้าเลยครับ
ของที่นี่นะคะ
อืม
ตะทองไป
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในด้านของเจดีย์โบตาทาวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาด้านในของเจดีย์โบตาทาวนะคะ นี่เหลืองอร่ามมากๆเลยนะคะ อุ้ยข้างในเย็นด้วยค่ะ
แอร์เย็นได้ไงแอร์เย็นเทียบ
<laughs> อืม
ว่าข้างในมีพระพุทธเจ้านะครับ
ด้านในเจดีย์โบตาทาวน์แห่งนี้นะคะก็จะมีพระเกศาอยู่ด้านในที่เราเห็นข้างหน้านี่นะคะ
ว่ามองไม่เห็นใช่ไหมครับมองไม่เห็นก็ดูนี่นะครับ ที่ได้ นี่เป็นเกศาพระพุทธเจ้าเลยครับ
ตามที่โซได้เล่าเรื่องราวนะคะว่า
เกศาแท้นะครับของพระพุทธภาพ
จะมีพระเกศาที่ประเทศพม่านะคะสองเส้นนะคะ
ครับ
อยู่ที่นี่หนึ่งเส้น และก็อยู่ที่ชเวดากองอีกหนึ่งเส้นนะคะ
แท้เลยครับ
ภายในเจดีย์แห่งนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งของที่ผู้คนได้บริจาคกันมานะคะ
อ่านี่นะ ในวังพระก็
รวมถึง
คนเข้ามาบริจาคของฉัน
ภาพต่างๆ แล้วก็เรื่องราวที่น้องโซเนี่ยค่ะก็จะ
อ่า อืมแล้วก็สวัสดีวันเลยครับ
อธิบายบรรยายให้เรานะคะ
อืม
แต่อย่างนี้นะพี่อืม
ได้ฟังตลอดภายในเจดีย์แห่งนี้นะคะ
ที่เจดีย์แห่งนี้นะคะก็จะมีความสวยมองทางไหนก็จะสีเหลืองทองไปหมดเลยนะคะ และด้านในเนี่ยนะคะก็จะมีมุมแบบนี้นะคะที่พระท่านหรือชาวพม่าเองนะคะก็จะมานั่งสมาธิแบบนี้นะคะ คือทุกมุมที่เราผ่านเนี่ยจะมีผู้คนเนี่ยนั่งสมาธิทุกมุมเลยนะคะ
ความเจดีย์ของพระ อ่าพี่น้องสองคนนี้นะ
อ๋อ
อ่าเอามากีษา เมื่อกี้ออกมากีษาใช่ไหมอ่าเขาเอาสองคนออกมาเลยครับ แล้วก็นี่อยู่ที่ข้างบนนะครับอังกอร์นะครับหนึ่งเก้าสี่แปดใช้ที่ วันที่หนึ่งที่ หนึ่งเก้าสี่แปด ครับ อยู่ข้างบนนะครับ
ออกมาจากเจดีย์โบตาทาวน์เรียบร้อยนะคะ อีกฝั่งตรงข้ามอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเจ้าแม่กระซิบนะคะ น้องโซก็จะพาเรามาด้านในนะคะ ในการมาเที่ยวพม่านะคะให้เตรียมรองเท้า
เข้านะครับ
จ้าจ้า
แตะเนี่ยดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถอดรองเท้าบ่อยค่ะ แล้วก็สำคัญนะคะ ถุงเท้าห้ามใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ
ถ่ายได้ใช่ไหม
พี่ พี่เซอันนี้ไหมครับโนไหมครับพี่เซโนแล้วก็เขาก็ได้เลยครับ
อ๋ออ่ะตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่เสียอะไรก็ เจ้าแม่แม่ชีเลยครับ
อ๋อแม่ชี
มาดูนะครับพี่ สมัยก่อนก็อันนี้ไม่ใช่เจ้าแม่แม่ชีนะเจ้าแม่ กระซิเลยครับตอนนี้ก็เปลี่ยนไปครับ
อ๋อ
องค์เดียวกันแต่ว่าเข้าพรรษาก็เปลี่ยนไปแม่ชีเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อจ้าจ้า
น้องโซได้บอกเรานะคะว่าตอนนี้นะคะเจ้าแม่กระซิบนะคะได้เป็นแม่ชีแล้วนะคะ เพราะว่าท่านอยู่ในช่วงเข้าพรรษานะคะ ฟังแล้วก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นรูปของท่านนะคะที่ยังไม่ได้เข้าพรรษายังไม่ได้เป็นแม่ชีนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปขอพรกันค่ะ
นี่นะคะเราออกมาจากเอ่อเจ้าแม่กระซิบแล้วนะคะ เราจะไปเดินตลาดที่แม่น้ำย่างกุ้งกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ผู้คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไกด์บอก เดี๋ยวเราไปกันจ้า มาเยอะนะ เลย ที่นี่ก็เป็นตลาดที่ริมแม่น้ำย่างกุ้งนะคะ
ขายส้มตำ อ๋อนี่ปอปิยะแล้วก็ สมูซ่าหั่นเบีย นี่เป็นยานะครับไก่ย่าง
อืม
หมูย่าง นี่ลอยนะลองกินไหม
เอาเปล่าปูทอด
เบียร์
<laughs> เอาไปกินได้นะ
ปอปิยะปอปิยะอร่อย
เอาปะ ไม่เอา เอามาแล้วไม่ลองเหรอ อ่าไทยไทยขนมครก
อ่าที่ไทย
<laughs> อ๋อเยอะยาวไปถึงนู้นเลยอะเนาะ
ตึม ไอศครีม
อ่า
อ่าส้มตำ ไข่มะม่วงส้มตำแล้วก็ไข่ลูกชิ้น
อืม
นี่นะ
ตลาดริมแม่น้ำย่างกุ้งแห่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะคะที่เราเดินมานะคะ และในโซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารนะคะที่คิดว่าช่วงเย็นๆคนน่าจะมานั่งกินอาหารเย็นกันนะคะ
ของขายเยอะมากๆเลยนะคะที่นี่แล้วก็ตอนนี้ก็ลมแรงนะเมื่อตะกี้สักครู่ก็ที่เราเดินทางมาฝนตกนะคะแต่ตอนนี้โชคดีนะคะไม่มีฝนแล้วนะคะแต่ลมแรงค่ะตรงนี้นะคะ
อันนี้มันจะเป็นร้านอาหารที่เยอะมาก
ใช่
หลังจากที่เราเดินไปจนเกือบสุดทางนะคะ เราก็เดินย้อนกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองกินชาบูหมูจุ่มที่นี่กันนะคะ
นี่นะคะมาพม่าเดี๋ยวจะมาไม่ถึงนะคะเรามากิน หมูจุ่มกันจ้า
อ๋อไม้ละหนึ่งร้อย
อ่าไม้ละหนึ่งร้อยจาน
หนึ่งร้อยจาน
อ๋อ
ดูกองนี้มา
เขาก็จะแจกถ้วยให้คนละใบนะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมมาในนี้นะคะ
အဲ့လိုဆိုတော့မောင်းပိုင်ပါလေဟိုပုံပို့တာဗျာ ဒီခါလာ ရင်ဖမ်းမဲ့ ဆိုတဲ့အကြောင်း ကြားတယ် လူရမောင်း
นี่นะคะหลังจากนั้นเขาก็จะใส่น้ำซุปให้นี่จ้า
သူကြားတာမဟုတ်ဘူးလေသူကငင်တော့ကြားလို့လာပြောပြတာတဲ့သူ့
อันนี้ก็จะเป็น อุ้ยร้อน อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของที่นี่เขานะคะ
ချင်းနိုင် ချင်းနိုင် မြင် ချင်းနိုင် မြင်နေကြလိုက်မယ် အိမ်မှာ ဝင်ပြီးတော့လေ
ก็คือ นี่ดูคนข้างๆเขากิน
အိမ်မှာဝင်နေနေကြလိုက်မယ်တဲ့လားအဲ့ဒါသူတော့
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำซุปกันก่อนนะคะ
အခုကအခုက ဟိုမှာသူတို့မှရိုင်းစင်းပြီးတော့မှဘိုးကြီးဖျားမှာလေဘိုးကြီးဖျားဟိုမှာကမ်းနာရှိရတယ်ကွာအဲ့ကမ်းနာမှာဟောသားတို့ဘာ လို့စား
นี่ก็ชิมกินได้แล้วว่าที่
သူ ကလည်း ဟိုတယ်လုပ်ပြီးပြီးသွား
อืม น้ำซุปหอมนะ
อืมน้ำจิ้มก็เข้าได้
นะ
เออ
ငါတော့မလားအဲ့ကောင်က စင်ကုန်မှာလေ
อืม อืม
တိုင်တယ်
อร่อย
အဲ့တော့အဲ့ကောင်မသွားတယ်အဲ့ကောင်ရဲတိုင်လို့
ต้องกินพริกเขียวนิดเดียว
အဲ့ကောင် ရဲတိုင် လို့ဟိုတကာ ပန်းခံတာအဲ့တော့အဲ့ကောင်မောဆဲပြန်
ต้องกินน้ำซุปตามด้วยนะ
ဆဲတဲ့ခါ သူ့ဆဲပါဆိုရဲသွားတိုင်
นอกจากนี้เขาก็มีเครื่องเคียงนะคะ
အဲ
เป็นพริกกระเทียมแบบนี้นะคะ
ဘာတိုင် ရတော့ တက်လိုက် တော့သူတို့ဈေးတဲ့တွေဝိုင်းတိုက်မှာကွာဂယူးမဆိုင်ပါဘူးမောင်ညဦးလေးကိုခေါ်ဦးလေးကိုခေါ်ပြီးသွားခိုင်းတယ်ခေါ်တိုက်
อืม จ้า อันนี้มาถึงพม่าโดยแท้แล้วนะคะ
ဘာ မှမင်းသားကိုမှနေကြလိုက်
เรามากินหมูจุ่มนะคะ แบบพม่า ไม้หนึ่งหนึ่งร้อยจานนะคะ เดี๋ยวเขาจะนับไม้ที่เรากินนะ
ဒါပဲအလိုက်မပြောနဲ့အောင်ဘူးမှာနော်ပြောပြဟိုနေရဖုန်းဆက်လို့ဟိုနေရအသေးတန်ဖုန်းဆက်လို့ဒီပတ်လေးပဲဒါပဲလက်စီ
ต้องกินพริกแหนมอ่ะนะ
อืม
ประมาณหนึ่งบาทไม้ละหนึ่งบาท
อืม
ဒီမှာလေးဖြောရင်ဆုံးရတယ်နော်ကိုရီးယားဖြောရင်ဆုံးရတယ်မစ်ရှိလည်းရတယ်ဖာလူတာလည်းရတယ်ပြီးဖြောရင်လည်းရတယ်တန်ဘူးလည်းရတယ်
พี่กินน้ำบอลไม้ไหมตามได้นะครับ
มาได้สักพักนี่นะคะ ก็คือจำนวนไม้ของเรานะคะ นี่ไม่น้อยเลยนะคะ เดี๋ยวลองนับดูนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ไม้นะคะ ที่เรากินไปด้วยกัน อันนี้เรากินคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเขาจะนับจำนวนไม้แล้วเขาก็จะคิดตังค์เขาถ้าเงินไทยก็ตกไม้ละบาทนะคะ หนึ่งร้อยจาร์ดนะคะ อันนี้คิดว่าถ้ากินหน้าหนาวมันน่าจะดีนะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันร้อนมากๆเลยนะคะ ก็คือถ้ากินหน้าหนาวเนี่ยมันจะอุ่นๆนะ ถ้ากินตอนร้อนนี่ก็ร้อนยิ่งก็คือตอนเนี้ยร้อนมากเลยนะคะ ถ้าใครมาก็ต้องมาลองนะคะ หมูจุ่มนะคะ เดี๋ยวจะมาไม่ถึงพม่านะคะ
ไม่ร้อนเลย ลงเลยอ่ะ
กินหมูจุ่มเสร็จเราจะมาซื้อน้ำมะพร้าวกันนะคะ
พันห้าเลยครับพันห้า
พันห้า
ผมว่าพันห้าเลยครับ
จ้ะ เอา
เอาไปสองแก้วอะ
ประมาณ
น้ำมัน
สองนะ
อ๋อน่าบัวน่าคู่อยู่เลยฮัลโหล จะเลิกนั่นเลิก พอได้เหรอ
อีซื้อมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวหนึ่งลูกที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะใส่ถุงหูหิ้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินน้ำมะพร้าวที่พม่ากันค่ะ มันจะไม่หวานหอมมะพร้าวบ้านที่บ้านเราหวานหอมกว่านะคะ อันนี้มันจะเป็นรสชาติที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า จืดนะคะ ไม่ไม่มีความหวานแล้วก็ไม่มีความหอมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถุงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย จาร์ดด้วยกันนะคะ หลังจากที่ไปกินหมูจุ่มกันมานะคะ เดี๋ยวจะมาพักที่โรงแรม Park Royal Hotel นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเตียง เตียงคู่แบบว่าไอ้นี่เลยนะคะ King Size เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทีวีห้องใหญ่อยู่นะ ห้องใหญ่เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ นี่นะคะ เป็นเตียงคู่นะคะ นี่ห้องใหญ่อยู่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันค่ะ เข้ามานี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ห้องน้ำ อ่า ด้านในก็จะเป็นอ่างนะคะ มีห้องกระจกปิดหมดแบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตรงอ่างล้างหน้านะคะ มีพวกโลสบู่ แชมพูนะคะ นี่มีครบนะคะ นี่ก็เป็น ห้องน้ำที่โรงแรมนะคะ เราจะพักกันที่นี่หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ อ่า ที่นี่เหมือนที่เวียดนามเลยนะคะ มีกิโลให้เราชั่งด้วยนะคะเนี่ย โอ้ นอกจากนี้ที่พิเศษยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็คือที่นี่มีเตารีดด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการผ้ายงผ้ายับอะไรนะคะ มีเตารีดพร้อม พร้อมที่รีดผ้า อืม อันนี้คือความแปลกใหม่ที่เจอ เจอในโรงแรมนะคะ เตารีดค่ะ <laughs> นอกจากตาชั่งนะคะ ยังมีเตารีดนะคะ ไม่ต้องกังวลละ ใครที่มาพม่าตอนนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินดอลลาร์ในการแลกเงินพม่าแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามา แบบเที่ยวตัวเองหรือว่าจ้างไกด์นะคะ ก็ ไม่ต้องแลกเงิน ถ้าจะแลกก็แลกมาจากเมืองไทยนิดหน่อยนะคะ ให้พอมีค่าแท็กซี่นะคะ เดี๋ยวมาแลกที่พม่านะคะ แต่อย่าแลกที่สนามบินนะคะ ให้ แลกที่ Junction City นะคะ ไกด์พาเราไปนะคะ อ่า เนี่ยนะคะ ได้เงินมาเป็นฟ่อนๆเลยนะ เราแลกไป แปดพัน นะคะ ไกด์บอกว่าอยู่แค่สี่วันแลกแค่ ห้าพัน ก็พอใช้แหละค่ะ นี่ก็เป็นยำที่ซื้อมาจาก ที่ Junction City นะคะ ก็ที่เราถ่ายให้ดูนะคะ ที่เขายำกันก็จะมีเครื่องหลายอย่างด้วยกัน นี่ก็คือหน้าตาของยำนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีน้ำซุปมาให้เรากินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะจ๊ะ นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของเรียกว่ายำแล้วกันง่ายๆถามชื่อภาษาเขาเป็นภาษาเมียนมา มันยาวมากเลยจำไม่ได้ เอาเป็นว่าเนี่ยยำแล้วกัน ยำพม่า เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะ อืม มันแปลกๆ มันมีกลิ่นแบบ ไม่รู้กลิ่นของอะไร กลิ่นแบบ ไม่ ไม่หอมนะ กลิ่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วรสชาติมันก็ไม่ได้เหมือนยำบ้านเราเนาะ อืม มันแปลกๆอ่ะ ทั้งกลิ่น ไม่รู้มันคือกลิ่นอะไร
สำหรับเมนูนี้นะคะที่ได้ซื้อมานะคะบอกเลยค่ะว่าไม่ผ่านนะคะ มันไม่อร่อยเลยค่ะ ก็เราก็กินไปแค่สองคำก็ไม่เอาแล้วนะคะ ค่ะ อี พี นี้นะคะก็จบกันไปนะคะสำหรับ อี พี หน้านะคะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า